สวัสดีครับโค้ชอิทธิพลรายงานตัว วิเคราะห์เกมฟุตบอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง นครกาตาร์ หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟุตบอลคู่ ดึกตีสองวันนี้นะครับ เรามาดูว่า ฟุตบอลคู่ดึกวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างสเปนเยอรมันคู่หยุดโลกนะครับ เป็นคู่ที่ทุกคนเฝ้ารอคอย เป็นฟุตบอลสาย อี นะครับ สเปนที่ ถล่มคอสตาริกามาเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ นำฝ่าย จ่าฝูงญี่ปุ่นพลิกล็อก ช็อกโลกชนะเยอรมันนะครับ ก็ตอนนี้เยอรมันนี่ กับคอสตาริกานะครับยังไม่มีคะแนนแพ้มา วันนี้เนชั่นช่องยี่สิบสองรับหน้าเสือถ่ายทอดให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ติดตามชมนะครับ สนาม แข่งขันในวันนี้เป็นสนามอันบายสเตเดียมนะครับอยู่ผู้ชมได้ หกหมื่น ที่นั่ง สร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับเมื่อปีที่แล้ว เป็นสังเวียน แมตช์เปิดสนามนะครับ มาดูสเปนนะครับ โอ้สเปนนะครับฟอร์มสุดโหดเลยครับเหมือนโกรธใครมาไล่ถลุงคอสตาริกา เจ็ดศูนย์ ชุดนี้เต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มดาวรุ่งพรสวรรค์สูงนะครับ เรียกว่าบาซ่าของจริงเลยครับ เป็นพวกสเปนของแท้เลย นะครับ กุนซือนะครับหลุยส์เอนริเก้นะครับ น่าจะจัดชุดเดิมนี่แหละครับชุดเก่งของเขานี่ครับ แต่ก็ต้อง ดูความฟิตสภาพทีมของเซซ่าอันปิริเกต้านะครับ ว่าสภาพความฟิตจะเป็นยังไง นะครับพร้อมลงสนามได้หรือไม่ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ยังมีดานี่กาบาคารนะครับ standby แล้วก็ ยังรอโอกาสที่ลงก็มีหลุยส์เอนริเก้จะวางระบบยังไงก็ติดตามชมนะครับ วันนี้สเปนจะ เล่นระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วยอูไนซิมอนแหละครับผู้รักษาประตู ดานี่กาบาฮาน ไอเมริกลาปอต โรดดี้นะครับโคดี้อันบาพวกนี้เอริโกบุยเกต เปรตตี้นะครับกาบี้เฟรันตอเลส มาโกอาเลซิโอและดาเนียลโอโมนะครับ นี่เป็นรายนามผู้เล่นที่คาดว่าจะลงคืนนี้ มาดูอินซีเล็กครับ อินซีเหล็กนี่กลายเป็นอินซีพิการปีกหักนะครับถูกซามูไรบลู หักปีกในนัดประเดิมสนาม สองหนึ่ง อดีตแชมป์โลกสี่สมัยนี่โอ้ มาออกตัวแย่ๆเลยครับไม่ไหวเลยครับ ก็ต้องโทษตัวเองครับเพราะว่ามีโอกาสเยอะนะครับให้โอกาสเปลืองมีโอกาสคุมเกมได้หมดแล้วครึ่งแรก แต่ว่าจบไม่ได้ กองหน้านี่ไม่คมมาซะเลยนะครับ ฉะนั้นฮันซี่ฟลิกนี่ ต้องติวลูกทีมเป็นพิเศษเกี่ยวกับการจบสกอร์แหละครับ อย่างอื่นดีหมดนะเว้นเรื่องการไม่คมมาซะเลยนะครับ แต่ว่าในคืนนี้ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน คาดว่าวันนี้นะครับเยอรมันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามระบบตามที่เขาถนัดเลยครับ มีผู้รักษาประตูนะครับ มานูเอล นอยออยเนอร์นอยเนอร์นะครับ นอยเออร์นะครับ แล้วก็นิโกช็อตเตอร์แบ็ก นิคลาสซูเล่อันโตนิโอลูดิเกอร์ ดาวิดลอมโยชัวคิมมิด อิลคายกุนโดกันพวกนี้นะแซดนาบี้ จามานมูซิล่า โทมัสมุลเลอร์ไคฮาแวต อยู่กันครบครันนะครับไม่มีใครบาดเจ็บมาดูการวิเคราะห์เลยนะครับ โอ้โหหลุยส์เอนริเก้นะครับ ลูกทีมเต็มไปด้วยดาวรุ่งเด็กหนุ่ม แล้วก็เป็นทีมชาติสเปนก็ดูยังไงก็น่ากลัวแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น อดีตปัจจุบันกับบาร์เซโลนาทั้งชุดเลยครับ มาแล้วก็เขาเล่นกันเข้าใจครับพวกสไตล์บาร์เซโลนาเข้าขากันรู้จังหวะจากโคน จังหวะเร่งจังหวะดึงจังหวะช้าจังหวะสร้างกลลวงพวกนี้นะครับ ส่วนเยอรมันนี่ ดีทุกอย่างครับดูแล้ว แต่ว่าเขาขาดความเฉียบคมก็คือว่าไม่ไม่มีความคมซะเลยนะครับ เขาสามารถคุมเกมญี่ปุ่นได้หมดแล้วนะครับมีโอกาสหลุดเข้าไปมีโอกาสยิง แต่ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายก็โดนญี่ปุ่นทัพซามูไรเช็คบินนะครับ คือเขาปล่อยให้ญี่ปุ่นเข้ามาใน แดนหน้านี่อยู่ตลอดเวลาก็ยังสงสัยอยู่ว่า โอ้โหหรือว่ามีปัญหาอย่างไรครับฮันซี่ฟลิกเนี่ยต้องทำ ต้องทำการบ้านอย่างหนักแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ ไม่งั้นเขาก็จะพลาดตกรอบเลยถ้าแพ้คือตกรอบ ก็จะขาดสีสันใน ในรายการนี้ไปเลยครับไม่มีแชมป์โลกสี่สมัยนะครับ เรามาดูฟอร์มนะครับ ล่าสุดเลยครับในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกนี่ สเปนเจอเยอรมันนี่โดนสเปนกดไป หกศูนย์ นะครับ เรียกว่าตอนนี้สเปนเขาเขาเห็นเยอรมันเขาเล่นกับเยอรมันนี่เขาไม่กลัวเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่า top form เลยฉะนั้นตอนนี้เยอรมันกำลังฟอร์มเป๋ๆแบบนี้ไม่รู้จะรอดไม่รอด จะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อแล้วก็ลุ้นกันคืนนี้ครับ แต่ผมฟันธงครับสเปนจะชนะเยอรมัน สองหนึ่ง ครับ